อีก สองพันเจ็ดร้อย เราเปิดไปเลยละกัน ทอง ทอง มันถึงเวลาแล้วสินะ ที่ตำนานบทใหม่อ่ะมันจะเกิดขึ้นจัดแล้ว มึงแอคจังวะ ทานเวนคือมันแอคไงเนี่ยมันได้แชมป์สี่คือ คือมันแอคอะ แอคชั่น ในที่สุดครับมาแล้วฮะตอนนี้เปิดให้บริการแล้วนะครับผม Summoner War Lost Centuria ท่านผู้ชม กูเอาเงินกูมาถลุงกับเกมนี้ดีกว่าพูดจริงอ่ะ <laughs> ต้องบอกท่านผู้ชมแบบนี้นะครับว่าตอนนี้เนี่ยมาแรงติดอันดับหนึ่งเกมฟรียอดนิยมในยุทธศาสตร์นะครับกดให้ห้าดาวไปเลย เฉียบ เฉียบฮอต อย่าลืมให้คะแนนกันด้วย เกมเนี่ยเพิ่งเปิดให้บริการเลยนะครับผมเนี่ยเล่นเข้าวันที่สามแล้วนะครับและนี่คือ monster ห้าดาวตัวแรกใน ไอ ดี ของผมนะครับหรือว่าในเกมเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเกรดตำนานฟีนิกซ์ธาตุไฟฮะ ใน Summoner War เนี่ยนะครับฟีนิกซ์เนี่ยมันตีเดี่ยวนะฮะแต่ว่า damage มันแรงแต่ใน Lost Centuria เนี่ยมันตีหมู่ฮะท่านผู้ชม ผมพาไปดู monster ที่ผมมีตอนนี้นะครับ ระดับตำนานเนี่ยผมยังมีตัวเดียวนะครับผมนั่นคือน้องฟีนิกซ์ไฟส่วนระดับฮีโร่เนี่ยมีหลายตัวเลยตอนนี้นะครับผมอย่างตัวนี้ฮะพาลาดินฮะตัวนี้สามารถยืนด้านหน้าได้ด้วยเป็นตัวแท้งที่ดีนะครับตัวที่สองฮะแส้ไฟนะครับตัวนี้เป็นตัว damage ธาตุไฟตีแรงมากนะครับตัวต่อไปลาพิษธาตุน้ำครับตัวนี้เนี่ยเขาน่าจะแจกทุกคนเหมือนเหมือนกันนะครับและนี่คือขอนลมครับท่านผู้ชมและตัวต่อๆไปที่เหลือเนี่ยนะครับก็จะเป็นตัวแจกฟรีที่หาได้ในเกมนะครับเพราะว่าเกรดเนี่ยไม่ได้สูงมากนะครับเราไปดู monster ในเกมว่ามีอะไรกันบ้างว้าวอันนี้คือผมยังไม่มีสักตัวเลยนะ ชิเมล่าธาตุไฟ เท่จังวะ โอ้โหว้าว เคยเจอแล้วฝั่งตรงข้ามนะมีตัวนี้นะครับแม่งใช้ skill ใส่ผมทีเนี่ยแผงหลังกูเกือบตายอ่ะตัวนี้ดีนะผู้ชม อยากได้มากนะครับผมขุยธาตุน้ำนะเป็นตัว support ที่ดีจินตลาธาตุลมก็มานะครับแฟรี่คิงก็มีอาร์คครับอาร์คครับอาร์คแสงครับโอ้อยากได้มากอยากได้โคตรโคตรมีน้องหมา ดีเคมืดกูไปเลยท่านผู้ชมครับผมเนี่ยเตรียม scroll มาเปิดกับท่านผู้ชมเนี่ยนะครับเล็กๆน้อยๆพอเผาหัวนะครับมีอยู่สิบเอ็ดใบแล้วมีเพชรเดี๋ยววันนี้เราจะเปิดกันให้หมดเลยนะครับกดเลยกดเลยกดเลย รีบ เอาแล้วไม่กดอันเดียวอ่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเรากดอีกสิบอันได้ได้ได้ใจเย็นใจเย็นโลกฮะโลกโทษทีขอให้ได้ขอให้มาขอให้โดนขอให้ได้ขอให้มาขอให้โดนขอให้ได้ขอให้มาขอให้โดนระดับฮีโร่ขึ้นไปเยอะๆนะครับผมดองมาทำคลิปวิดีโอโดยเฉพาะเลยเนี่ย มาทอง ชิบหายละ แห้งฮะ คนบ้าอะไรจะแห้งทุกเกมขนาดนี้ โอ้ กูอยากจะลองโอ้คนอื่นนี่เขาได้ห้าดงห้าดาวโอ้โห ตัวนี้ดีฮะตัวนี้ดีมากนะครับได้อยู่ถือว่าโอเคไหม ไม่ค่อยโอเคครับผมอยากได้ระดับตำนานอ่ะอีก สองพันเจ็ดร้อย เราเปิดไปเลยละกัน ทอง ทองทองมาเอามีกี่ทองมา ไม่มี ได้เป็นการ์ดนะเป็นการ์ด skill ครับผมได้กิฟต์ลมนะครับเบอร์นาร์ดนะครับดีฮะดี หูตัวนี้ดี ตัวนี้ดีครับผม stun นะดีดีดีเฮ้ยโอเคนะ ว้าวโอ้นี่ผมได้เป็นการ์ดท่านผู้ชมเกมนี้เนี่ยนะครับนอกจาก monster ตัวละครเนี่ยก็จะมีระบบ rune ระบบการ์ดระบบกิลด์เดี๋ยวพาไปดูพร้อมกัน โอ้เพชรหมดแล้วว่าอยากเปิดอีกว่าอยากเปิดอีกว่า มันคันไม้คันมือซะเหลือเกิน อืม โคอี้ครับหรือเราเรียกกันเนี่ยคือน้องพีทธาตุไฟนะครับผมน่ารักเชียวเท่ากับตอนนี้ผมได้ monster ใหม่ๆมาเพียบเลยนะท่านผู้ชมถามว่าเกลือไหมมันก็เล็กๆน้อยๆพอรับได้ครับแต่มันได้หลายตัวที่ผมอยากได้เช่นตัวเนี้ยนะครับเป็นตัว stun เนี่ยจะมีระบบใส่ rune ด้วยแล้ว rune หาจากไหนอะพี่ปี๊บมันหามาจากไหนนะ rune เนี่ยจริงๆท่านผู้ชมไม่ได้ทำเสียงกูส้นตีนนี้หรอกแต่ว่าผมอยากทำนะฮะไปที่อาณาเขตนะครับผมอาคารสร้าง rune นะครับเกมนี้เนี่ยเท่าที่ผมทราบเนี่ยนะครับไม่ได้ให้เราไปฟาร์ม rune เราอาจจะไม่ต้องเอาเวลามานั่งหา rune อย่างนี้เพราะว่า rune สามารถกดสร้างได้เลยนะครับเห็นไหมฮะระบบก็จะปลดล็อกไปเรื่อยๆอะไรแบบนี้นะครับอย่างตอนนี้เนี่ยผมทำได้แต่ rune ชั้นต่ำผงวิเศษที่มีผงวิเศษเอามาจากไหนเดี๋ยวผมขออนุญาตสร้าง rune ท่านผู้ชมดูก่อน แน่จะเป็น rune ประมาณนี้นะครับเอาไปใส่ monster นะฮะผงวิเศษหาจากไหนด้านซ้ายครับผมศูนย์รับคำร้องภารกิจเข้าไป กดรับไปผมให้ monster ไปทำงานนะครับผมแล้วเราจะได้ผงนะครับแล้วก็เอาผงไปสร้าง rune อ่าทำนองนั้นนะครับผมเฮ้ยอย่างนี้ไม่ฟาร์ม rune น่ะน่าเบื่อตายไม่รู้จะไปทำอะไร ก็ทำอย่างนี้ดิโหมดท้าดวลนะไปเลยแบบ real time ขอเจอแบบโหดๆเลยและเราจะไม่แพ้ออกคลิปด้วยครับถ้าผมแพ้ผมจะตัดคลิปทิ้งฮะ คนไทยเหมือนกันโอ้โหจุดแค่เขามีโจ๊กด้วยท่านผู้ชมเขามีโจ๊กเขามีตัว stun นะครับ แม่คันแผลที่หัวเลยฮะ <laughs> อันนี้คุณหน่อยกูถ่ายคลิปอยู่ แน่ skill อยู่ด้านล่างนะท่านผู้ชมนะจะเป็นการ skill นะครับ นี่ โอ้นี่นี่มีเคาน์เตอร์ด้วยนะครับถ้าเราใช้ skill ไปเขาใช้กลับมาเนี่ยนะครับก็จะเป็นการ counter skill พอดีนะครับผม เรียบร้อยครับตัวแทงเขาตายฮะน้องหมี เรากด buff ดาบขึ้นมาก่อนนี่เขาเคาน์เตอร์มาอีกแล้วนะครับจิ้มหมีเรานะฮะ อย่าตีหมีหนู เอาหมีตบ ไอ้ไงหายไปเลย อุ้ยกดกดออก turn ผิดครับผมต้องฮิวให้น้องหมีฮะไม่งั้นน้องหมีผมตาย ทันอ่ะจะแม่โดนบล็อกฮิว <laughs> ได้อยู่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 แปลว่า นี่ครับอันนี้เป็นการ์ด skill นะครับผมทำให้ติดพิษนะครับ ตัวด้านหน้าเราเป็นตัวธาตุอะไรเป็นตัวธาตุลมนะครับผมเราจะเอาธาตุไฟไปตีเขานะครับ damage ได้แรง อืมมันมีโล่มาตะ buff ก่อนนะครับ buff buff ไว้ buff ดาบ buff โล่นะครับ โอ้โหไฟปาดมัน เปี้ยเรียบร้อยครับผม นี่เขาใช้ skill มาไม่เป็นไรนะครับทำให้ติด stun นะฮะเดี๋ยวผมลองเคาน์เตอร์ให้ท่านผู้ชมดู เดี๋ยวรอเขาใช้ skill มาก่อนเดี๋ยวผมเคาน์เตอร์ อ่ะเราเคาน์เตอร์เลยท่านผู้ชม แปะเขาให้ อ่ะมันฮิวอยู่ดี <laughs> แต่ไหวอยู่ฮะไหวอยู่ไอ้นี่ทิมเข้าไปครับผม เล่นง่ายท่านผู้ชมตอนแรกผมนึกว่ามันน่าจะเล่นยากกว่านี้แต่มันเล่นง่ายมากฮะนี่เราเคาน์เตอร์นะครับ มาดิปาดไม้หอมว้ายไม่โดนว้าย ขอโทษคนไทยที่ออกคลิปนี้ด้วยนะฮะไม่ได้ล้อเลียนเลยฮะมัน มันเป็นอารมณ์เกมอะเออ แทงแม่งเลยตัวนี้เป็นตัวแจกฟรีท่านผู้ชมเรียบร้อยครับ คือถ่ายคลิปก็ไม่อยากอายอ่ะ นี่เป็นระบบ gameplay นะครับผมก็คือมีการกด skill ไปมานะครับผมมีการเคาน์เตอร์กันอะไรแบบนี้นอกจากนี้นะครับผมยังมีโหมดลุยเดี่ยวด้วยนะครับนี่ฮะ แต่ว่า <laughs> ผมต้องเล่นให้ถึงบอลหนึ่งก่อนนะครับซึ่งแต้มผมยังไม่ถึงราคาหัวฮะนี่ผมล่าไปแล้วนะครับผมในแต่ละวันนะมีระบบ quest ภารกิจรายวันอะไรแบบนี้อุ๊ย เฮ้ยสองร้อยพอดีอ้า ก็เปิดได้ดีอย่างนี้ก็เอาหน่อยละกัน สองพันเจ็ด ตำนานต้องมาแล้วทอง โอ้โหท่านผู้ชมดูดิ เฮ้ยเว้นไว้เกมหนึ่งไม่ได้หรอ อยากจะลองอะ <laughs> แล้วเฮงเชีย ในกรณีที่เราเปิดมาแล้วดวงซวยแบบผมเนี่ยนะครับก็มา up monster นะครับผมให้เก่งมากขึ้นนะครับ level monster ก็จะเยอะมากขึ้นนะท่านผู้ชมนี่ผมสามารถใส่ rune ได้ด้วยนะครับผมมีไหม rune speed ไม่น่ามีฮะแต่ช่องนี้อ่ะช่องนี้ไม่มีเหมือนกันนะครับและนี่คือระบบการ์ดหรือว่าคาถานั่นเองนะครับผมมีไว้ช่วยในการต่อสู้นี่ผมขออนุญาต up อันนี้ก่อนนะครับใช้ เอช พี ปัจจุบันของ monster พรรคพวกทุกตัว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อสร้างโล่ตามสัดส่วนของ เอช พี สูงสุดนะครับก็คือการ์ดเนี้ยนะครับถ้าเราไล่การ์ดนี้ไปเนี่ยนะครับก็จะมีโล่นะครับผมเป็นโล่เลือดนะฮะพูดกันตามตรงนะฮะ แล้วเป็นรูปแบบเหมือนเป็นรูปพระ โอ้ยเลเวลสี่แล้วนะเฮ้ยผมอยากใช้จังเลยผมขออนุญาตเอาไปใส่ deck เลยได้ไหมรูปแบบทีมนะครับการ์ดคาถานะครับผมเดี๋ยวผมจะเอาสายฟ้านี้ออกแล้วกันนะครับผมแล้วใส่เอ่อรูปหลวงพี่เข้าไป <laughs> ลองอีกสักเกมท่านผู้ชมอีกสักเกมก็ไปเลยละกัน แอล จี Luxury โอ้โหตัว เช็ดแค่ผมอาจจะแพ้นะเนี่ยตอนนี้เอ้ยไม่ได้มึงจะมาแพ้ออกคลิปได้ไงอายคนดูเขาตายเลย เอาหมาไปตะลุยก่อนนะครับ นี่เขาเคาน์เตอร์กลับมาครับผมนี่เขาฉลาดมากเลยนะเห็นไหมเขามีโล่มาตัดนะครับทำให้ผมตีเนี่ย damage ไม่ขึ้นเลย แม่งไม่คนนี้เล่นฉลาดครับท่านผู้ชม เรา buff โล่ไว้ก่อนนะครับโอเคหมดแล้วตอนนี้หมีเรายังอย่าเพิ่งตบนะครับเพราะว่าหมีเนี่ยยิ่งโดน damage เยอะเท่าไหร่เนี่ยนะครับมันจะตบแรงว้าย ตายหมีกูจะตาย ตบแม่งเลยธาตุไฟกูก็ตบอย่าเพิ่งตายนะหมีอย่าเพิ่งตายนะขอตบก่อน โอ้ยสวยโอ้ยเท่พันหก แต่หมีผมตายครับผม หมีผมเน่าเลยฮะ ได้อยู่นะได้อยู่นะเราต้องคอยดู buff ฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับผมว่า เขา buff อะไรมาบ้างนะครับเดี๋ยวไม่ใช่เราใส่ damage ไปแล้ว damage มันไม่ขึ้นนะครับผม สวนไปบิมเคาน์เตอร์ไปลูก เออหมานี่ตีแรงมากนะครับเป็นตัวแจกฟรีนะท่านผู้ชมหมาเนี่ย นี่อันนี้เป็นคาถาล็อกครับผม เรียบร้อยหอมไฟปานลูกเขาเคาน์เตอร์มาครับเขาจะ stun ผม โหแล้วทำได้ด้วยฮะแต่หอมไฟยังได้อยู่ stun ไปลูก แม่งเคาน์เตอร์ดีชิบหายท่านผู้ชมนี่ไงเจอบล็อกปีกเอาไว้ เน่าไปดิ โอ้ยโอ้ยจะจะตายจะตายจะตายโอ้โหแม่งแรงชิบหายเลย ได้อยู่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 แปลว่าได้อยู่แปลว่าโอ้แล้วเขาธาตุลมทั้งนั้นเลยผมจะแช่เขาติดไหม โอ้ยติดครับได้อยู่ได้อยู่นี่ผมใช้การ์ดพระ เอาโล่ขึ้นมา ว้าวสวยงามแล้วปาดไปเลยละกัน ไม่ก็ไม่ก็ stun อีกแล้ว โอ้ยไม่ครับหอมไฟยังอยู่ ก็มาดิ โอ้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  golem กู golem กู โอ้ยสวยลูกสวยทำดีทำดีทำดีลูกชาย สวยครับสวยครับยังได้อยู่ยังได้อยู่ แต่ตอนนี้ตัวผมเยอะกว่านะครับ แทงเข้าไปดิแทงเข้าไปที่เหงือกอ่ะก็แทงเข้าไปที่เหงือกมึงอ่ะ แล้วเจอหมากูปิดบัญชีไปละไอ้แทงเข้าไปที่เหงือกอ่ะ เล่นเกตไปเลยอีหนูเล่นเกตไปให้ตายลูก แทงเข้าไปที่เหงือกดิลูกแทงเข้าไปที่เหงือกเป้งเขาให้ ไอ้ monster ตัวที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยตัวแจกทั้งนั้น ขึ้นบอลสามเลยอะโย นี่ได้ของได้ของได้ของ อุ้ยเปิดโหมดใหม่แล้วอะไรอะโหมดท้าทาย ปลดโหมดท้าทายแล้วโหมดอะไรอะโหมดอะไรอะโหมดท้าทายคือโหมดอะไรแป๊บนึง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 ขออนุญาตรับของฟรีก่อน ได้การ์ดมาเอออัพไปเข้าไปยังไม่ได้ลงสักทีเลยตัวนี้เป็นตัว stun นะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมต้องเอาใส่ deck แล้วนะครับของแจกตลอดท่านผู้ชมเนี่ยผมชอบ Com to Us ตรงเนี้ยแม่งแจกแบบเขาเป็นค่ายที่แจกแบบไม่ค่อยกักอะเอออัพเลยแล้วกัน อ่ะเรียบร้อย up level กันไปนะครับผม rune ไม่ค่อยมีอย่าเพิ่งไปใส่มันนะครับช่วงแรกๆเนี่ยท่านผู้ชมอย่าเพิ่งไปซึมโอ้โหพี่ rune ไม่ค่อยมีเลยจะใส่เราไม่มีอีกฝั่งหนึ่งก็ไม่มีเหมือนกันแหละก็ไม่มีเหมือนกันในช่วงแรกอะ level up รับเพชรนะท่านผู้ชมนะและคิดดูดิเรามีกี่ตัวท่านผู้ชมก็ไล่กดรับเพชรไปแล้วกันนะครับและอีกหนึ่งโหมดสุดเจ๋งท่านผู้ชมโหมดทีวีโหมดนี้เนี่ยนะครับผมทางเกมเนี่ยเขาจะหยิบแมตช์ขึ้นมานะครับผมเราสามารถกดเชียร์ไปได้ด้วยถ้าเราชนะเนี่ยนะครับเนี่ยมันจะมีรางวัลอ่า ผมดูจากตัวละครนะดูจาก sense ในการเล่นแล้วนะแน่นอนครับมีอาร์คแสงมันก็ต้องชนะดิกดเชียร์เลยแล้วกันกำลังเชียร์อยู่กำลังเชียร์อยู่อุ้ยคนเชียร์ทีมเดียวกับผมเยอะเหมือนกันนะอืมส่วนด้านบนเนี่ยอยากจะเชียร์เหมือนกันนะติดอยู่อย่างเดียวไม่มีเพชรฮะเพชรหมด การต่อสู้เนี่ยจะเริ่มในอีกสองชั่วโมงก็เราค่อยแวะเข้ามาดูแล้วกันนะครับและนี่ครับท่านผู้ชมเป็นกิจกรรมรบกวนตัดต่อตุ๊กตุ๊กให้หน่อยสิเที่ยวเมืองทิพย์กับตุ๊กตุ๊กลอสเซนจูเลียอย่างที่ท่านผู้ชมทราบนะครับว่าช่วงนี้เนี่ยสถานการณ์โควิดทางเกม Summoner War Lost Centuria เนี่ยนะครับเขาเลยคิดกิจกรรมมาท่านผู้ชมเน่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 เอารูปนี้เนี่ยนะครับผมไปตัดต่อใส่ที่นั่นใส่ที่นี่นะครับเนี่ยยกตัวอย่างพวกเอาไปใส่ที่สวนสยามซะงั้นอะไรแบบนี้นะครับผมตัดต่อเอามาลงของรางวัลมีอะไรเดี๋ยวอ่านก่อนผู้โชคดีสิบห้าท่านรับกล่องของขวัญ Summoner War Lost Centuria หนึ่งชุด อย่าพลาด โอเคครับนี่ก็เป็นทั้งหมดนะครับผมของ Summoner War Lost Centuria นะครับช่วงนี้เนี่ยเกมเปิดใหม่ของแจกเยอะมากไม่อยากให้ท่านผู้ชมพลาดนะครับผมลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างเข้ามาเล่นเข้ามาสะสม monster ที่ตัวเองชอบอย่างที่ผมบอกครับเกมนี้เป็นภาคแยกของ Summoner War มันจะมี monster ที่เราชอบมากๆในเกม Summoner War เนี่ยเต็มไปหมดเลยเนี่ยอย่างตัวเนี้ยนะครับผมล่มธาตุไฟเนี่ยน่ารักน่ารักท่านผู้ชมดูดิ เนี่ยโอ้ยอยากได้อะ อย่าพลาดกัน ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่าง ขอบคุณท่านผู้ชมมากนะครับ ถ้าชื่นชอบฝากกดไลค์ subscribe ช่องที่สำคัญลืมกดกระดิ่งด้วย เจอกัน part ต่อไปจ้ะ ทำไมกูเกลือทุกเกมเลยวะ กูไม่เข้าใจ